ครับสบายดีหมดสุขุคนเสิร์นเข้าสู่ซองเอ็มแน่เด้อเพราะว่าสู่ฟังไทยฟังลาวเนาะมื้อนี้เบาเอ็มจะมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับแบบ มาเบิ่งว่าพี่สมโอเขาจะทำอะไรให้กินเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในกรุงเทพเนาะท่านผู้ชม ฝนตก แรงมากเลยท่านผู้ชมดูเลย จะออกไปไหนไม่ได้เลยฝนตกโอ้ย ตกแรงมากเลยท่านผู้ชม ดูว่าพี่เขาจะทำอะไรให้กินเนาะ ตอนนี้เขาก็ค้างหม้อเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ แหม ต้มยำกุ้งต้มยำ ไปดูว่ามันทำได้ ได้อะไรบ้าง โอ้ท่านสม พี่เขาได้ต้มยำกุ้งเนาะน่าจะอร่อยอยู่เนาะท่านสมเนาะ พี่เขาได้ต้มยำกุ้งไว้เป็นที่ยำหอยเนาะท่านผู้ชมเนาะ แน่ต้มยำกุ้ง น่าจะอร่อยนะแต่ยังไม่ได้ชิมนะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้ฝนตกหนักเลยท่านผู้ชมดูดิ ข้างนอกหลังห้องนี่ ฝนตกแห้งแห้งท่านผู้ชมเอ้ย ฝนตกก็ตกแค่เด้อในกรุงเทพเนี่ยท่านผู้ชมเอ้ย บ่ได้ไปไหนหรอก จะอยู่ในห้องเพราะฝนตกหนักไง เอ๊พี่เขาทอดไข่อีกแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ เนี่ยพี่มันหล่อ ฝนตกหนักมากท่านผู้ชม ออกไปไหนไม่ได้จะอยู่ในห้อง ตอนเย็นก็ไปทำงานแล้ว เซิร์นเข้าสู่ซองบักเอ็มเด้อท่านผู้ชมเอ้ยเพราะว่าฟังไทยฟังลาวเนาะ ตอนนี้เบาเอ็มก็อยู่ใน ประเทศไทยในกรุงเทพสมุทรปราการซอยซอยจุฬาสองเนาะท่านผู้ชมหากว่าไผได้ฮู้มา มาเที่ยวหาเที่ยวเล่นเนี่ยเด้อ ซอยจุฬาสองทำงานบนที่ร้านลมบางพีเนาะท่านผู้ชมอาจจะฮู้อยู่แบบ ในกรุงเทพเนาะ กรุงเทพ จังหวัดสมุทรปราการเลยวะ อยู่ซอยจุฬาสองเนาะท่านผู้ชมเนาะ หากว่าไพ่หูก็ช่วยมา ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปในเด้อท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อไปเจอในคลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจจะเฮ็ดคลิปต่อไปให้ท่านผู้ชมเบิ่งเรื่อยๆเด้อท่านผู้ชมคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ไปเจอในคลิปหน้า